ทำไมทอมมันจะบรรลุธรรมเป็นพระอริยะไม่ได้นะ ฮะ ทำไมเกย์จะบรรลุธรรมไม่ได้เนี่ยขออย่างเดียวอย่ามาบวชในสมมุติ LGBTQ พวกนี้นะครูบาจะให้กำลังใจเลยทำไมอานาปานสตินี่ มันจะซักฟอกสัญญาเก่าๆพวกนี้ออกไปไม่ได้อะ บางถ้าเรา ฮะสมมติว่าความรู้สึกพวกนี้มันผุดขึ้นมาเน่ะเราก็อย่าไปปรุงกับมัน นิสัยที่มันอยากเป็นผู้ชายผุดขึ้นมาแล้วก็เห็นมันอยู่
คือ
ไม่ใช่ว่าแม่ยาทองเนี่ยจะเกิดมาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงหรือเป็นทอมอย่างเดียวนะมันเกิดเป็นมาหมดแล้วทำไมเราไม่ดู ว่าความรู้สึกเราแต่ละเวลามันไม่เหมือนกันเลย บางทีก็ โมโหโกธาขึ้นมาโดย โดนกระทบนิดเดียวเนี่ยโมโหเนี่ยแหละภูมิของสัตว์นรก ทำไมภูมิของสัตว์นรกเราออกได้อยู่ ภูมิของเปรตเราออกได้อยู่ และภูมิของเพศที่สามหรือบัณฑิตเราจะเอาออกไม่ได้เนี่ย แต่เพียงแต่พระวินัยเนี่ยห้ามพวกบัณฑิตมาบวชเป็นพระเท่านั้นเอง
คือมัน
ถ้าเราเป็นฆราวาสเราก็ปฏิบัติได้ กระเทยมันมีลมหายใจมีจมูกไหมล่ะมี นี่ครูบาถึง พาคนที่จะออกมาจากความเชื่อบางอย่างเนี่ยสวนกระแสมันไปเลย มันจะสู้อานาปานสติได้ไหมล่ะ ต่อไปถ้าไม่เหยียดทองเนี่ยภาวนาไปเรื่อยๆแล้วตัดกระแสหรือวิบากเพียงแต่กระแสพวกนี้มันจะรุนแรงเฉยๆถ้าเราสู้กับมันได้ทวนกระแสได้ปั๊บเนี่ย ต่อไปเนี่ย กิริยาภายนอกมันจะเหลือ มันเป็นอาการคล้ายๆผู้ชายเฉยๆบางคนเนี่ยเป็นเกย์เนี่ยยังโทรมาหาครูบาเลย เขาก็ชอบผู้ชายบัดเนี่ยแต่เมื่อเขาภาวนาไปแล้วเนี่ยความรู้สึกชอบผู้ชายเนี่ยจะฟุ้งขึ้นมาอย่างรุนแรงเลย พอเขา เห็นความรู้สึกตัวนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเขาตัดกระแสมโนกรรมแล้วความรู้สึกผู้ชายนี่ก็หลุดออกไปเลย พอหลุดออกไปปั๊บเนี่ยกิริยาภายนอกก็ตุ้งติ้งอ่อนแอนเหมือนเดิม นี่คือเรียกว่าเหลือแต่กิริยาล้วนๆครูบาจะให้กำลังใจเลยนะ สำหรับเพศที่สามเนี่ยแต่อย่ามาบวชเท่านั้นเองอย่ามาบวชเป็นภิกษุณี อย่ามาบวชเป็นภิกษุ ก็บวชเป็นแม่ชีไปมันจะเป็นอะไรอ่ะ ก็ถือศีล7ศีล8ศีล9ไปน่ะ ก็สามารถหลุดพ้นได้เหมือนกันนะ ทุกวันนี้เขาก็ยังโทรมาหาครูบาอยู่คนนั้นน่ะ เห็นไหมล่ะถ้าเราไปคิดว่าโอ้ยกูเป็นบัณฑิต กูไม่สามารถบรรลุธรรมได้ เพียงแต่อย่าเข้ามาบวชในภิกษุณีสามเณรีหรือสามเณรหรือภิกษุ เท่านั้นเองเราเป็นฆราวาสเราก็ปฏิบัติไปที่ล่ะ ทำไมกระเทยจะเป็นคนดีไม่ได้อะ ทำไมกระเทยจะเป็นอริยะในเพศฆราวาสไม่ได้ ทำไมทอมจะบรรลุธรรมไม่ได้ในเพศฆราวาสนั่นน่ะ ทำไงเราจะตัดวิบากจิตของทอมของบัณฑิตออกให้มันหมด ภายในชาตินี้แล้วมันก็เหลือกิริยาของขันธ์เท่านั้นเอง ครูบาถึงมองว่ามันเป็นสิ่งที่งดงามเลยซ้ำไปที่เปิดโอกาสในเพศที่สามเนี่ย ปฏิบัติ เพียงแต่อย่าเข้ามาบวชใน สมมุติสงฆ์ ภิกษุณีสามเณรีสามเณร ภิกษุเท่านั้นเอง เพราะพระวินัยบัญญัติไว้พอมาบวชปั๊บเขาก็จะตำหนิมันก็จะเกิดการขัดแย้งกันขึ้นมา แต่สำหรับแม่ชีไม่มีในสิกขาบท ก็เป็นฆราวาสคนหนึ่งเหมือนกันนะ มันก็จะหลุดจะพ้นได้เหมือนกันนะนี่ครูบาจะพา คนพวกนี้เนี่ยออกมาจากกรงขังพวกนี้ให้มันได้เนี่ย ให้กำลังใจได้เลย ต่อไปก็จะเหลือแค่กิริยาภายนอกเหมือนนักมวยเนี่ย ไม่อย่าทองนะ
ก็คือพระครูบาทุกวันเนี่ย
อย่าไปเชื่อความคิด
มันไม่ได้ไปอย่างนั้นแต่ว่า
แม่อย่าทองต้องพิสูจน์ตัวเอง
กลัว
แล้วจะเป็นสักขีพยานขึ้นมาอีกคนหนึ่งเลยนะ
แค่กลัว
กลัวก็รู้ว่ามันกลัวแล้วก็ตัดเข้าลมตัดเข้าลมอย่างเดียว ทำไมทอมมันจะบรรลุธรรมเป็นพระอริยะไม่ได้นะ ฮะ ทำไมเกย์จะบรรลุธรรมไม่ได้เนี่ยขออย่างเดียวอย่ามาบวชในสมมุติ ในพระวินัยเท่านั้นเอง ทำไมกระเทยจะบรรลุธรรมไม่ได้ให้มันเหลือแต่กิริยาอ่อนแอนอ้าอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็เป็นอริยะให้มันได้แค่ตัดวิบากจิตให้มันสั้นลงเท่านั้นเองนะ นี่นะนี่บางสิ่งบางอย่างเราอย่าให้ความเชื่อเก่าๆมากดถ่วงมาข่มมาปิดมาบังปัญญาเราไว้อะไรก็สู้อานาปานสติไม่ได้ อะไรก็สู้ความเพียรของเราไม่ได้หรอก กูจะพิสูจน์ให้โลกมัน บรรลือสีหนาทไปเลยเนี่ย ครูบาให้กำลังใจ
มีอะไรตัดเข้าลม
ถ้าอานาปานสติตั้งแต่ตื่นนอนยันหลับนี่ได้ 1,000,000% เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
อย่าท้อแท้อย่าน้อยใจในวรรณะชาติกำเนิด
อืม
มันไม่เป็นอุปสรรคดอกตัวนี้ถ้าเราไปเชื่อมันปั๊บมันเป็นอุปสรรคขึ้นมาทันทีเลยโอ้ชาตินี้กูไม่ได้แล้วกูเป็นทอมอย่างเงี้ยโง่แล้ว ฮะ
ค่ะ
ชาตินี้กูไม่ได้แล้วกูเป็นเกย์อย่างนี้โง่แล้ว
พระครูบาแล้วไอ้ตัวที่เป็นภาพเขา
มันไม่ค่อยมีคนพูดแบบนี้นะเราจะบอกให้เราเสี่ยงมากนะเราพูดเรื่องแบบนี้เนี่ย
แล้วพระครูบาแล้วภาพที่มันผุดขึ้นมานี่คือ
ภาพมันผุดขึ้นมาก็เป็นเรื่องของขันธ์
อ๋อแล้วก็เข้าลมอย่างเดียว
มันคิดไม่ใช่เราคิด
อืม
ช่างหัวมันตัวอนุสัยเก่ามันผุดขึ้นมาแม้กระทั่งทุกวันนี้เราก็ยังฝันอยู่เหมือนเดิม ขันมันเป็นอย่างนั้นเนาะ
อ๋อ
มันก็ฝันเหมือนเดิมเลยแหละ ตราบใดที่ยังกินข้าวอยู่มันก็ฝันเหมือนเดิมแหละ ก็ยังกินข้าวก็ยังขี้ก็ยังอะไรอยู่เนี่ยก็ยังปวดเยี่ยวปวดขี้อยู่ มันไม่ได้ดับขันธ์ห้าเนี่ยมันดับอุปทานนู้น
โอ้